ไปทั่วแคว้นแดนอีสานไปร่วมงานพื้นบ้านเป็นหมอแคนหนุ่มหมอลำลำเต้ยงานขอน เป็นหมอแคนช่วยเป่าแคนนำเจอนวลน้องงามกระไร ยิ้มละไมยั่วใจหนุ่มหมอลำเจ้าผ่องพันเมือนน้ำคำยามคำเรือนผมยามตกตำเนื้อ แล โอ้ ลาเนอโอลาเนอนวลเอ้ยขอเอ้ยคนสวยมาคอนแก่นขอเสียงแค่จะเล่นแตร เล่นแตร เล่นแตรแล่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 แตรแล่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 แตรแล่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 แตร ตะลึงแลละโอแม่เนื้อเย็น งามแทบตาแลบ่ไหวเว้นงามละเนื้อเย็นครั้งแรกเห็นก็อยากเป็นแฟน
จากอีสานบ้านนามาอยู่กรุงจากแดนทุ่งลุยลายชัยภูมิบ้านเดิมที่เกิดกายบ่ได้มาจากจรกลางคืนนอนฝันฉันก็ยังอาวรณ์ก็หลับก่อนนอนฉันอาวรณ์อะไร ถึงอยู่ไกลแล้วหัวใจไม่ห่าง ถึงอยู่ไกลจะหัวใจไม่ห่างคิดฮอดเด็กกองฟ้าคิดฮอดนอนจ้านอนร้องเพลงหนุ่มเมืองกรุงวุ่นวายทำลายใจบ่ได้ไหมวันแม่ อยู่บ้านนาป่าดอนยังวังเวงบ่ได้แกล้งทิ้งพายยังคงจำเสียงสำเนียงผู้บ่าวกล่อมใจบ่เคยเปลี่ยนไปหัวใจยังคงให้ละเหนียว อยู่กรงระหัวใจแห้งเหี่ยว ว่าอยู่กรงระหัวใจแห้งเหี่ยวผู้สาวลูกเขาเดียวยังเปลี่ยวใจตัวเอง ไอ้ทุกไอ้จอยยืดไอ้น้อยเอวบ้านหากว่าไอ้รับฟังนะจากรายการเปิดเพลงนี่เป็นชื่อร้องของผู้สาวบ้านไอเอง นี่เป็นชื่อร้องของผู้สาวบ้านไอเอง
โอ้โหมาอีกแล้ว
เพลงของแดนทุ่งลุยลาย ทุ่งเต็มห้องจ้ะ ยังไงคะ เรียกใครคะเนี่ย เอาเรียกพี่ ชัก
ไม่สนใจ ให้แต่พระเอกอย่างเดียว ขอบคุณครับพ่อ ได้อีกห้าบาท จำมัมจริงนะน้องเอ๋ยไม่เคยเห็นใครจำมัมเท่า โอ้อันเด็กไม่เผา โอ้อันแล้วเต่งตึงเอวเว้าจำมัมไม่เบ ละน้องเข้าตำรา
พูดจริงเหรอ
จะมัมเสียจริงนะน้องพี่ เพชรดีละโสพีเข้าท่า อวบอันนะผ่องพันงามตา ผากน้องและหนกนูนเต็มหน้าเตะลูกกระตาละโสภาโสพี
ยังไงคะ
ยามน้องเดินสะโพกยายยัก
โอ้โหมันยกยังไง
พี่นึกรักตัวน้องนะนี
โชว์เอวด้วย
่ ออกมาไฟฝัน ออกมาไฟฝันใจรักจำจันเป็นแฟนพี่ก็ดี จำมัมจะจริงนะน้องนางข้าวจังสวยดังสำลี วันทายและยกยายยวนดี ลูกหัวนั้นน่ากลัวยังไม่มีจำมัมอย่างนี้นะสวยดีนะขวัญตา เอาปรบมือ ขอบคุณมากครับขอบคุณแฟนทุกคนด้วยนะครับขอบคุณคุณพ่อแหมนี่ จริง
ฮะจ๋าอ๋ออะไรนะคะ อ๋อ
มาพาผัวมาด้วยเหรอ
ฮะ อุ้ยตายแล้วพี่ก็พูดไป
ทำไม
ตอนแรกก็บอกให้อยู่บ้านเดี๋ยวต้องกลับไปเคลียร์ที่บ้านให้รู้เรื่องเลยเนี่ย
โอ้โหอย่าอย่าบอกนะกลับไปเคลียร์ที่บ้านเลย
อ่า ทำไมอ่ะ
กลับบ้านจะถูกหรือเปล่า
อ่า
ฮ่าฮ่ากลับบ้านไปถึงได้บ้านลูดเลย
ตอนแรกตอนแรกสังเกตอยู่เลยพี่กุ้ง
โอ้ โห ทำไม
เมื่อกี้นี้ทีแรกเขาให้รางวัลพี่กุ้ง
อ่าฮะ
ตอนแรกแบงค์แบงค์ยี่สิบ
อ่า
ทำไมรอบนี้เหลือห้าบาทล่ะคะ
เดี๋ยวต่อไปจะเหลือเหรียญบาทแล้วตอนนี้
อ่า
เอาเปล่า อะไรนะ เอาเปล่าบอกเอาพี่เปล่าเขาพูดอย่างงี้
โอ้ย
เหรียญ <laughs> มีตังเหรียญอยู่
จ้าไม่เป็นไรค่ะเก็บกระเป๋าตังค์ให้ดีนะคะเดี๋ยวเมียตรวจแล้วไม่เจอตังค์เดี๋ยวหัวจะแตกเอานะคะเป็นห่วง
ครับพี่
อ่า
นี่ได้ถามเมียยังมีไหม มีใช่ไหม
อ๋อ
มีตายไปแล้ว
เมียตายแล้วด้วย
เมียมี ตายไปแล้วโอ้ทำไมถึงโชคดีขนาดนี้นะ
โอ้โห
เราเล่นนะบ้านเราเล่น เอามาช่วงนี้เราชมกัน